สวัสดีครับ อืม สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผม ซีแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งครับ คลิปนี้มาเว้าจากันนะครับมีข่าวมาอัปเดต ระหว่างกินข้าว โอ้ฮ้อนคักบ่เอาบ่เอา อื้อหือ ซดก๋วยเตี๋ยวฮ้อนคักนะครับ นั่นก็คือผลงานเทื่อสิเว้าได้ ผลงานซิงเกิลที่จะปล่อยของน้องอุ๋งอิ๋งครับ ชื่อเพลงได้แล้วครับ อืม ชื่อเพลงได้แล้ว ไหนเอามาเอามาดูดิ เอาเอาโทรศัพท์มาดู
นอนไส
ผู้บ่าวคนแรกถ้าจำบ่ผิด อืม
นอนไสล่ะ สงสัยมื้ออื่น คาดว่าสิได้งัวนอนไสอยู่นิรินทร์ เฝ้างัว
นี่ เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังครับพี่น้อง โอ้ ยินดีซ้ำก็ถือว่าเป็นการตอบคำถามให้ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับว่าเมื่อไหร่น้องอุ๋งอิ๋งนะครับจะมีซิงเกิล เมื่อไหร่น้องอุ๋งอิ๋งจะได้ออกผลงานซิงเกิลนะ เอฟ ซี แฟนคลับก็ท่าอยู่นะครับ ซึ่งเพิ่นได้โพสต์ขึ้นมาแล้วครับ ทางเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงอ่าเพจหลักเลยว่า เอ๊ นี่ <coughs> โอ้ย ผมอยู่งานนะครับ ตอนนี้พี่น้องครับ ผมอยู่ที่งาน นี่ครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับ นี่ลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดครับ ก็คือทางช่อง YouTube ครับ สาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับ โดยพ่อโจยมนินทร์และทนายเอกิติศักดิ์ครับ ซึ่งทนายเอกิติศักดิ์ก็เป็นคนนะครับ แต่งผลงานเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านซิงเกิลแรกในชีวิตของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ที่โด่งดังและยอดวิวถึง ยี่สิบสาม ล้านวิวอยู่ณตอนนี้นะครับ เตรียมซิงเกิลให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ให้ได้ติดตามกันในเรื่องราวที่มีชื่อว่าผู้บ่าวคนแรกครับ ชื่อมาแล้วครับ เรื่องราวผู้บ่าวคนแรก ส่วนชื่อชื่อเพลงเนี่ยจะเป็นชื่อนี้หรือไม่นะครับ จะเป็นชื่อนี้หรือไม่ ทางเพจสาวน้อยเพชรแพงเพิ่นได้บอกว่ารอติดตามกัน นี่ก็คือเป็นชื่อเรื่องราวครับ ส่วนชื่อเพลงสิออกมาเป็นแนวใดอ่าก็ต้องโปรดติดตาม ถ้าให้ผมเดานะครับ ผู้บ่าวคนแรกที่เดาบ่ออกเว้าซื่อๆถ้าสมมุติว่าผู้ชายคนแรกเนี่ย มันก็สิตรงกับชื่อเพลงเนาะแต่นั่นก็พอเดาออกว่าพ่อโจ เพราะว่าผู้เป็นพาให้พาเฮ็ดพาสร้าง แต่ว่าแต่ว่าผู้บ่าวคนแรกเนี่ยน่าติดตามนะครับน่าติดตามเป็นอย่างยิ่งว่าซิงเกิลนี้จะออกมาในรูปแบบใดอืมผลงานจะมาเป็นเพลงช้าหรือว่าเพลงเร็ว หรือว่าเป็นเพลงในแนวอินดี้นะครับ หรือว่าเป็นเพลงในแนวอินดี้เนื้อร้องทำนอง ผมว่าก็น่าจะ กินใจพ่อแม่ เอฟ ซี พอสมควรพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับนี่ก็พร้อมนะครับพร้อมที่จะ ผลักดันที่จะสนับสนุน สำหรับ ผลงานที่น้องอุ๋งอิ๋งได้เฮ็ดออกมาอย่าลืมนะครับ ผู้บ่าวคนแรกนี่คือชื่อของเรื่องราวซิงเกิลของน้องอิ๋งจะปล่อย ที่ช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดพี่น้องเข้าไปกดติดตามไว้ นะครับกดกระดิ่งไว้พร้อมนะครับสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนั่นคือช่อง YouTube ใหม่อย่างเป็นทางการนะครับเพื่อที่จะไว้ใช้สำหรับปล่อยผลงานเพลงของทางค่าย เพียวๆเดียวๆเลยนะครับให้อยู่ในจัดในหมวดเพลงนะครับตอนนี้นะครับในงานกับมีพี่น้อง เอฟ ซี เริ่มขยับเข้ามาเลยครับ อืมเริ่มมาแล้วตัวจ่ายตังค์เลยนะ เนี่ยเดี๋ยวพี่พี่ไปรอตรงนู้น อืมอืม เนี่ยครับ จะพาไปเบิ่งบรรยากาศอีก สักหน่อยหนึ่ง ฮ้อนคัก บู๊ยนะฮะพี่น้องครับ โอ้โหร้อนจัดๆ อืม นี่ครับ <coughs> เก้าอี้นะครับเก้าอี้ครับแม่คงแม่ค้านะครับร้านค้านะอันนี้ผมใส่กล้องหนานะครับ นี่ หนักหลายแต่อัน เวทีนี่ละ กับเสาไฟนี่ละแม่ โอ้ย สุดยอดดีๆครับอืมว่าสิไลฟ์สดให้เบิ่งที่ว่ามันร้อนนะครับ คืออุณหภูมิเนี่ยร้อนมาก นะครับอุณหภูมิร้อนแห้งครับ ถ้าผมไลฟ์ โทรศัพท์ คือ overheat ครับ โทรศัพท์ขึ้น heat แน่นอนตัดแน่ๆนะครับ ผมก็เลยโอ้ ถ่ายเป็นคลิปดีกว่า โอ้บรรยากาศสุดยอด ผู้ใดมาเนี่ยครับ ใครอยู่ในงานสวัสดีครับพี่ <laughs> เอฟ ซี แฟนคลับถ้า ชื่นชมผลงานครับ โอ้ย แดดก็พอแดดที่แน่ๆฝนบ่มีครับ อันนี้ก็เป็นรถฉากครับ นี่ รถฉาก ถ้าถ่ายกล้องหน้าก็ดีเนาะพี่น้องเนาะ ดีเหมือนกันนะ บรรยายไปด้วย โอ้ย จักผู้ใดอยู่ไสเนี่ย อ้าย อันนี้ก็มีห้องน้ำครับรถห้องน้ำกำลังมาลงครับ ใส่ละมือข่อยเนี่ยรถห้องน้ำครับ กำลังมาลงนะครับ ยายไล่ครับ นี่รถห้องน้ำครับ แม่ค้าลอตเตอรี่ก็มีครับ เออ โอ้ ก็นั่นแหละครับ คลิปนี้กะ ฝากไว้ ผลงานเรื่องราวซิงเกิลของน้องอุ๋งอิ๋ง ผู้บ่าวคนแรก จะออกมาตอนไหนนั้น ผมเชื่อว่า พ่อแม่ เอฟ ซี นะครับ ตั้งหน้าตั้งตารอคอยกันอย่างยิ่งนะครับ เบิ่งรถรั่วครับ รั้วเวที เสี่ยนนท์ เสี่ยนนท์ เออ สำหรับเสื้อกะ ผมก็ได้สั่งกับเสี่ยนนท์ล่ะครับ พี่น้อง เสื้อสีดำ เดี๋ยวจะเอามาใส่ให้เบิ่งอยู่ ผมว่าน่าจะโอเคนะ สวยอยู่ ตัวหนังสือสีทองด้วย ผู้บ่าวคนแรก เออว่ะ ผมว่าแนวอินดี้ว่ะ พี่น้อง เอฟ ซี คิดว่ามันจะออกมาตาม ใน ใน ในลักษณะไหน อืม ผมว่าน่าจะเป็นแนวอินดี้อีสานเนาะ อยากให้น้องอุ๋งอิ๋งร้องเพลงแบบแนวอินดี้คือกันเดะ ตามความคิดส่วนตัวนะครับ เพราะว่าตอนเนี้ยน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยร้องเพลงแนวอินดี้นะครับ แต่ว่าอินดี้ในส่วนของเพลงผลงานเพลงของคนอื่นอยู่นะครับ น้องอุ๋งอิ๋งร้องมานี่ก็มีสไตล์หมอลำกับสนุก แต่อินดี้ที่เป็นแบบเนี้ยยังไม่มีครับ ฉะนั้นผมเชื่อว่าหลายคนหลายท่านก็จะคิดกับผมว่าอยากจะฟังในแนวอินดี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นซิงเกิลหรือว่าเรื่องราวที่น่าติดตามเป็นอย่างมากนะครับสำหรับ อ่า อิหยังเกาะ ผู้บ่าว ผู้บ่าวคนแรก อ่า ของน้องอุ๋งอิ๋ง ขอให้เป็นอินดี้ได้ไหม อยากฟัง อยากฟังครับ บอกมาเลย พิมพ์มาครับว่าพี่น้องอยากเห็นแนวเพลงสไตล์อินดี้ของน้องอุ๋งอิ๋งหรือไม่ นี่ ผมนี่อยากเห็น ผมอยากฟัง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ โทรศัพท์ฮ้อน เดี๋ยวถ่ายใหม่นะครับ สวัสดีครับ